รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตร กับเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตรในทุกถิ่นทุกที่เราจะไปค้นหาไปติดตามและพูดคุยกับเขาว่า วันนี้กับภาคการเกษตรที่ยังพบกับภาวะการขาดทุนต้นทุนยังสูงผลผลิตที่ออกมายังได้น้อยและทำให้สิ่งที่เขาต้องการนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมายจะแก้ปัญหาอย่างไรเราจะไปติดตามค้นหาและพูดคุยกันเราไปเจอเกษตรกรท่านหนึ่งครับโทรศัพท์เข้ามาในรายการเซียนเกษตรพูดคุยกับลุงชัยว่า ปลูกข้าวไป50วันใส่ปุ๋ยไป2รอบรับท้องเรียบร้อยปรากฏว่าสภาพของต้นข้าวไม่เติบโตอย่างที่ มุ่งหวังไว้ หวั่นใจว่าผลผลิตคงได้ไม่เท่าไหร่นัก ปรึกษากันแล้ว เราเลยขอติดตามมาดูในพื้นที่วันนี้เราจะไปพูดคุยกับเขา แต่ว่าก่อนที่จะไปเจอไปพูดคุยกันลุงชัยขอสำรวจพื้นที่สักนิดหนึ่งว่า กับสิ่งที่เขาพูดถึงเรื่องของต้นข้าวที่มันไม่เจริญเติบโตมีปัญหา เราคาดเดาว่า สิ่งที่เขาใช้เขาเล่าให้ฟังไม่ได้เตรียมดินใดๆใช้ปุ๋ย เป็นปุ๋ยเคมีเราไม่ได้บอกว่าปุ๋ยเคมีไม่ดีตอกย้ำนะครับว่าเราไม่ได้พูดว่าปุ๋ยเคมีไม่ดีแต่สิ่งที่เขาทำซ้ำๆแล้วทำให้ดินแข็งกระด้างเป็นดาน จริงหรือไม่จริงแล้วทำให้ต้นข้าวเขาไปต่อไม่ได้ ลุงชัยจะขอลงสำรวจหน่อยลองตามมาเลยครับ มาดูกันจะแบบนี้เลยเห็นกันตรงนี้ว่านาข้าวที่เห็นอยู่ข้างหน้าถ้าเราลงไปเหยียบไปย่ำ จะเห็นผลอย่างไรตามมาครับ โอ้โหแต่ดูแล้ว น่าจะเป็นอย่างที่ว่านะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห อันนี้มันถือพื้นนาหรือถนนปูนครับเนี่ยว่าก็ว่า โอ้ไม่น่าเชื่อ แล้วดูต้นข้าวขออนุญาตนะครับ ดูบางต้นแล้วกัน โอ้โห พูดก็พูดเลย ดึงแทบไม่อยากจะขึ้น <laughs> น่าสงสารนะรากข้าวมีอยู่เท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือข้าว50วัน ไม่น่าเชื่อ แล้วเขาจะไปยังไงต่อ สภาพ เริ่มมีปัญหาเรื่อง เชื้อราเป็นราสนิมราน้ำค้างที่เริ่มทำลายเขา ดูจากสภาพทั่วๆไปแล้วผมว่า เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของแปลงเลยดีกว่า เขาชื่อคุณ ชุมพรจันจินดารออยู่แล้วงั้นเดี๋ยวไปตามหาเขาดีกว่าครับ ครับวันนี้ลุงชัยสายใจเกษตรนำพาท่านมาอยู่ที่แปลงนาที่ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นพื้นที่นาที่อยู่ไม่ห่างไกลจากเมืองหลวงเท่าไหร่นักแต่เกษตรกรในย่านนี้ก็ยังคงมุ่งมั่นในการที่จะปลูกข้าวซึ่งเป็นพืชหลักเป็นพืชเศรษฐกิจ แต่สิ่งที่เรามาพบมาเห็นเนี่ยนะครับ กับนาแปลงนี้ต้องบอกว่า เป็นส่วนหนึ่งเลยทีเดียวที่เรารู้สึกเห็นใจแล้วก็อยากจะมีสิ่งดีๆมาพูดมาบอก แต่เรื่องราวตรงนี้เป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับเจ้าของแปลงของเราก่อนดีกว่านะครับที่ชื่อชุมพรจันจินดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห นานี่กี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณ30ไร่ครับ
30 ไร่ ปัญหาที่เคยเจอไอ้อย่างพวกข้าวดีดพวกอะไรต่างๆพวกนี้เยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะหอยเชอรี่มีไหม
หอยเชอรี่ไม่ค่อยมีแล้วครับหมด
ไม่ค่อยมีนะครับแต่ข้าวดีดเยอะเลย
ครับ
แล้วแก้ยังไงครับ
ถ้าซื้อยาซื้ออะไรมาหมักมันก็ไม่หายครับ
ยังไม่ได้ผลดี
ครับ
ปุ๋ยมีการหมักปุ๋ยไหมเรื่องดิน
ไม่ได้หมักเลยครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
อันนี้ข้าวที่เห็นด้านหลังเนี่ยกี่วันแล้วครับเนี่ย
ประมาณ50วันครับ
50 วันถามพี่ชุมพรนิดนึงดูแล้ว มีความหวังอะไรแค่ไหนยังไงครับ
ก็สัก50ถังมั้งครับ
โอ้โหแล้วอย่างนี้ มันจะคืนทุนไหมเนี่ย
ไปรอด ไม่คืนนะครับ
ขาดทุนแน่ๆ
ครับก็หว่านไปแล้วต้องไว้อย่างนี้นะ
ก็ต้องสู้กันต่อไป
ครับรอรอบหน้า
ถ้ารอบนี้สมมุตินะ
ครับ
อันนี้สมมุติ มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถจะทำให้มันได้มากกว่า50ถังตามที่พี่คาดหมายขึ้นมาสัก 70-80 ถังนี่ น่าจะดีไหม
ดีครับ
แล้วก็คิดว่าน่าจะทำตามไปเลยไหม
ทำตามครับ
จากเดิมหลายคนอาจจะได้ดูรายการเราไปบางส่วนแล้วคนที่ชื่อชุมพรจันจินดา ทำอะไรนะครับ
ทำดอกกุหลาบมาลัยครับ
ดอกกุหลาบ แล้วผลเป็นไงครับกุหลาบเราตอนนั้น
มันก็งามพึบแล้วก็เลิกไป
พองามพรึบกระโทรมพลับ
ครับ แล้วต้องอัดไปใหม่
คืออยู่ได้ไม่นานต้องอัดเข้าไปอีก
ครับ
ก็แปลว่าทุนที่เราต้องใส่อาหารมันนี่ต้องเติมตลอดเวลา
ครับ
หลังจากที่มารู้จักปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกร ถามจริงตอนนั้นรู้จักได้ยังไง
รู้จักทางสื่อครับเปิดดูช่องไอ้ไบทีวีครับเจออาจารย์ก็ ดูเรื่อยมาทีนี้ก็โทรไป
ครับก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูโรงงาน
ครับไปด้วยเองนะ
ไปด้วยตัวเองเลยแล้วก็
เดี๋ยวนี้มันหาซื้อยาก
<laughs>
ครับอยากจะถามอาจารย์ว่า สภาพข้าวอย่างเงี้ยครับผมทำ3 เที่ยวนะ แล้วมันเหลืองมาอะไรเงี้ยจะให้ทำยังไงดีครับ
คือจริงๆอย่างนี้ครับพี่ชุมพรพี่น้องเกษตรกรที่รักครับ การปลูกพืชใดๆก็ตาม สาระสำคัญเบื้องต้นเนี่ยเราต้องมีการเตรียมดินก่อน
มันเราไม่ได้เตรียม
นั่นคือขั้นตอนแรกนะครับการเตรียมดินยิ่งการทำนาข้าวเนี่ยเรื่องของการหมักดินเนี่ยสำคัญสุด โครงการส่วนหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าบางทีถ้าชาวบ้านที่ไม่ใจร้อนจนเกินไปรอบหน้าทำสักสองไหม
ครับ
นะเอาสักสองแล้วกัน เรามีเวลาพักดินทำให้แม่พัทรณีเนี่ยเขามีเวลาหยุดหายใจบ้าง สิ่งที่เราควรทำคือเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนทำระบบเปียกสลับแห้งแกล้งดินก่อน
ครับ
ก็คือพักเขาเพื่อลดเรื่องของวัชพืชก็ส่วนหนึ่งนะฮะด้วยการหลังจากที่
ปล่อยมันขึ้นไปก่อน
เราหมักเสร็จเอาน้ำเข้า ในช่วงที่เราลูบตอนทำเทือกตอนลูบ เหมือนคล้ายๆเราจะหว่านข้าวแต่เรายังไม่หว่าน
ครับ ทิ้งไว้ก่อน
หลอกให้ต้นหญ้าต้นข้าวเก่าๆอะไรต่างๆให้มันขึ้นมาก่อนแล้วท่วมน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งตีอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นการแกล้งดิน หลังจากนั้นลูบใหม่อีกรอบหนึ่งรอบนี้ลงจริง ขั้นตอนตรงนี้นะครับสำคัญมากนั่นคือเวลา เราต้องยอมทำใจ
ใช้เวลาเยอะ
ถูกต้องแต่ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปมันแค่เวลาประมาณ 10-15 วันไม่เกินนี้ ก็น่าจะรอได้อยู่ยิ่งถ้าเราทำสองรอบมันมีเวลาพออยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับผลผลิตมันจะได้เยอะนั่นคือรอบแรกนะฮะมีการหมัก เรามีเรื่องของ ปุ๋ยผง เป็นตัวหมักดินซึ่งราคาไม่แพง ส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะไปใช้กลุ่มปุ๋ยมูลสัตว์ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรต่างๆซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่เข้าใจในระบบการหมักบ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับบางทีเรื่องของเชื้อจุลินทรีย์หรือ
เสียเวลาอาจารย์
<laughs> อะไรอย่าง <laughs> นะก็เลยบอกว่าวันนี้เรามีปุ๋ยผงสำหรับ พร้อมสับเอามาใช้ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเชื้อรานะไม่ต้องห่วงเรื่องธาตุอาหารเรามีพร้อมครบอยู่ในนั้น นะเพียงแต่มันไม่ได้ปั้นเม็ดเท่านั้นเอง
ครับ
เป็นผงเรายอมเสียเวลาเพื่อจะหว่านเขานั่นแหละคือการเตรียมดินที่ถูกต้อง
พ่นไปเลย
พ่นไปเลยแล้ว ช่วงต่อไปใส่ปุ๋ยรอบแรก10 ถึง 15 ถึง 20 วันใส่ เป็นปุ๋ยเม็ดสูตรเกรดพรีเมียมตราปลามังกรอีก25 กิโลต่อไร่
ครับ
แล้วก็ไปช่วงรับท้องอีก25 กิโลต่อไร่ เท่านี้ครับจบ แต่ในช่วงก่อนรับท้อง ถ้าเราจะทำโครงการอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นระบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ก็คือในช่วงที่เราจะใส่ปุ๋ยก็คือปล่อยน้ำออก
ปล่อยน้ำแห้งก่อนแล้วก็ใส่น้ำใหม่
ให้ดินแตกระแหง
ส่วนมากก็ทำอย่างนั้นนะครับ
เนาะแล้วก็หว่านปุ๋ย
ครับ ครับ
ปุ๋ยก็จะลงไปในระแหงของดิน
ครับ
แล้วใส่น้ำใหม่ มันก็จะกลบปุ๋ยเอาไว้ เพื่อดึงให้รากพืชลงไป ลึกขึ้น เพื่อกินธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่อยู่ในดินอยู่แล้ว ในส่วนหนึ่งที่เราหมักดินเตรียมดินไว้ ข้าวก็จะได้ธาตุอาหารที่ครบ ในช่วงแลกแป้งแลกเนื้อ ดึงรวง เม็ดจะแข็งแรง คอรวงแข็งแรง เม็ดจะใหญ่เต็มรวงเลย นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าวันนี้เกษตรกรเดินทางอาจจะยัง ไม่ตรงเส้นเท่าไหร่นัก
ครับ
เบี่ยงกลับมานิดเดียว ไม่เสียเวลามากนัก
ใช่ครับ
แค่ปรับเปลี่ยนความคิดนิดเดียว ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน เอาละครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของนาข้าวที่เรากำลังบอกว่าวันนี้ เกษตรกรที่ชื่อชุมพรจันจินดาเนี่ย จะปรับเปลี่ยนวิธีการและทำตามในสิ่งที่เราแนะนำให้ พร้อมที่จะพิสูจน์ แล้วก็ดำรงต่อในเรื่องคำว่าเกษตรปลอดภัย และนำร่องไปสู่เกษตรอินทรีย์ เราขอบคุณอีกครั้ง เราก็ขออนุญาต มอบของที่ระลึกจากรายการเซียนเกษตร เป็นลูกปลาตัวน้อยนะเผื่อว่ามีท่านหนึ่งท่านใดต้องการจะนำเอาไปใช้ก่อน เอาไปทดสอบทดลองก่อนนะครับ ทางพี่ชุมพรเองเนี่ยก็พร้อมจะเป็นผู้แทนอยู่ในย่านนี้อยู่ที่บ้าน
ผมอยู่หมู่1นันทฟ้าครับ
หมู่ 1ลานตากฟ้า
ตำบลนครชัยศรี
ตำบลนครชัยศรี
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ตรงนั้นตำบล
ตำบลลานตากฟ้าครับอันนี้ตำบลคลองโยง
ลานตากฟ้า อันนี้คลองโยงอยู่ที่อำเภอพุทธมณฑล
ครับ
อยู่คนละเขตกัน แต่ว่าพี่เขาอยู่ด้านฝั่งโน้น มีร้านค้าร้านโรงเรียบร้อย เห็นป้ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรแวะเข้าไป หรือจะโทรศัพท์ไปที่ call center เราก่อนนะครับ เพื่อ สอบถามข้อมูลว่าถ้าอยู่พื้นที่แห่งไหน จะซื้อปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรได้ที่ไหนอย่างไร จะมีข้อมูลบอกให้ท่านนะครับ วันนี้รายการขอบคุณอีกครั้งนะขออนุญาต
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
มอบปลาตัวน้อยให้นะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ